ครับมีใครไหมครับที่คุณเคยโดนทิ้งจากจากคนที่คุณรักและคุณก็เชื่อว่าลึกๆเขายังรักคุณนะ มีทั้งหมดเก้าข้อ ที่จะทำให้คุณเข้าใจได้ว่าทำไม ผู้ชายดีๆที่เขาคบกับคุณแล้วเหตุไฉนเขาจึงรู้สึกว่าเขาอยากจะไปจากคนที่เขารัก เหตุผลที่ทำให้ผู้ชายยอมทิ้งคนที่เขารักข้อหนึ่งนะครับผม คุยกัน ไม่รู้เรื่องครับ การที่คุณจะคบกับใครสักคนหนึ่งนะฮะแม้ว่าจะรักกันแค่ไหนก็ตามความรักอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่ตอบโจทย์ทุกอย่างได้ คุยกันไม่รู้เรื่องคุณคงสงสัย สมมุติว่าสมมุติง่ายๆนะผมกลับบ้านดึกคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหม ผมกลับบ้านดึกด้วยด้วยหน้าที่การงานอะไรก็ตามนะฮะคุณอยากที่จะให้ผมรีบกลับบ้านมาทานอาหารกับคุณในช่วงเวลาที่ผมยุ่ง ผมพยายามอธิบายคุณแต่คุณไม่เข้าใจ จริงๆจริงๆบางทีเหตุผลมันฟังฟังเหมือนจะโอเคแต่ฉันไม่โอเคฉันไม่เข้าใจและฉันไม่อยากจะรับฟัง เนี่ย ง่ายๆคุยกันไม่รู้เรื่อง ข้อสองครับผมนะฮะ เขาไม่รู้สึก ว่าคุณ ซาบซึ้งนะฮะในสิ่งที่เขาได้ทำให้คุณ สามครับผมนะฮะเธอเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ก็ คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้แต่อันนี้ผมจะแยกให้ชัดว่า บางทีพอประคบกันแล้วเนี่ย จริงอยู่ผู้หญิงผู้หญิงอาจจะรักมากขึ้นใช่รักมากขึ้นแต่การที่เวลาที่ที่ผู้หญิงรักมากขึ้นบางครั้งเอง ก็อยากที่จะนิ่งๆอยากที่จะเฉยๆไม่อยากแสดงออกเยอะก็มี นะฮะ ผมก็เจอความรักที่มันโอเคผมผมรู้ว่าเขารักเราเราก็รักเขาแต่เขาทำเหมือนนิ่งๆเหมือนกับสิ่งที่เราให้เนี่ยเป็นเรื่องปกติ อ่านึกออกไหมพอมันเป็นปกติแหละแน่นอนผู้ชายแต่ก่อนว่าให้คุณให้คุณเนี่ยถูกป่ะคุณจะบอกผู้ชายทุ่มเทตอนร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์รอบแรก เพียงแต่ว่าคุณอย่าลืมว่า ความที่คุณแสดงออกซึ่งความประทับใจอ่ะ มันน้อยลงแต่เดิมคุณก็อาจจะโอเคเฮ้ยอุ๊ยอุตส่าห์มารับฉันถึงบ้านเลยเหรอขอบคุณ พอ เขามารับคุณสิบหนเป็นแฟนกันแล้ว คุณก็รู้สึกว่าเฉยๆเพราะเหมือนกับเป็นอะไรหน้าที่ ดังนั้นผมจะบอกว่านี่คือสิ่งที่คุณเปลี่ยนไป ข้อสี่ฮะนะฮะ เขาไม่คิดว่าเขาทำให้คุณมีความสุขได้ข้อห้าครับผมนะฮะโต้ตอบกันด้วยเรื่องลบๆนะฮะ เถียงคำไม่ตกฟาก ผู้ชาย ที่เจอผู้หญิง เถียงคำไม่ตกฟากกับเรา คะแนนคุณร่วงทันที ก็หกครับทำให้เรารู้สึกไม่เป็นตัวเราเอง คุณผู้หญิงครับนะฮะ การที่พวกเราผู้ชายเข้าใจนะว่าคุณก็อยากให้แฟนอ่าดีขึ้นหรือว่าดูดีหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะแต่การที่จะมาซ่อมแก้ไขตัวเขาหรือว่าเปลี่ยนตัวเขาไปในอีกทางหนึ่งเช่นกันผู้ชายเองเหมือนกันถ้าอยากจะเปลี่ยนผู้หญิงอันนี้ไม่แนะนำนะฮะหาแฟนใหม่ง่ายกว่านะครับการที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีพอเข้าใจแต่จะเปลี่ยนไปเลยอย่างเงี้ย เป็นอีกคนละคนเลยเนี่ยอันนี้หนักเกินไปนะครับ ข้อเจ็ดนะฮะ หึง เวอร์ไป หึงมากไปมันเหนื่อยมันมันทำให้อีกคนนึงอึดอัดนะฮะหึงหึงมากไป ไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะมันแสดงออกถึงความไม่มั่นใจในคุณภาพของตัวเราเองนะฮะคุณผู้หญิงครับข้อแปดนะฮะสำคัญนะฮะ สำคัญสำหรับผู้ชายที่มีคุณภาพ คือ การที่คุณให้เกียรติเขาครับ ให้เกียรติเขาต่อหน้าเพื่อนคุณ ต่อหน้าเพื่อนเขา จริงอยู่คุณอาจจะหึงนะฮะคุณอาจจะหึงอาจจะไม่พอใจแต่เก็บอาการนิดนึงต่อหน้าเพื่อนเขาคุณต้องไว้หน้าเขาบ้าง ข้อเก้านะฮะ อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ ว่าอะไรสำคัญไปกว่าแค่รักกัน ผู้หญิงไม่รู้หรอกฮะว่าจะทำไมผู้ชายไปบางครั้ง มันคุยไม่รู้เรื่องอย่างที่ว่ามามันไม่ให้เกียรติกันมันไม่ซาบซึ้งใจสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ย ผู้ชายก็อาจจะรู้สึกว่า ความเป็นจริงความฝันเราต่าง ไม่เคยจะยืนตรงกลางไม่เคยได้เข้าใจ อยู่กันไปก็เท่านั้น ความฝันต่างกันแม้จะรักกันไปด้วยกันแทบไม่ได้ เป็นเหตุให้เลิกกันได้แม้ว่าเขาจะรักคุณแค่ไหนก็ตาม แล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับ Live to Love วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ปึ้งปึ้งปึ้งจ้า